สารสกัดละอองเกสรดอกไม้ครับเป็นสารสกัดที่เราได้มาจากข้าวไรย์ครับจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหนึ่งในพืชตระกูลข้าวบาเล่ครับนักวิทยาศาสตร์เขาสงสัยครับว่าพืชทุกพืชบนโลกใบนี้เนี่ยต้องการละอองเกสรดอกไม้ในการสืบพันธุ์ครับแล้วก็ค้นพบว่ามันมีสารอาหารจำเป็นมากมายครับที่อยู่ในละอองเกสรดอกไม้ตัวผู้สารอาหารที่ค้นพบในละอองเกสรดอกไม้เนี่ยนะครับมีวิตามินมีแร่ธาตุกรดไขมันวิตามินที่ละลายน้ำและไขมันโคเอนไซม์รวมไปถึงสารต้านอนุมูลอิสระเช่นฟลาโวนอยด์แล้วก็ไฟโตสเตอรอลครับ ตัวละอองเกสรดอกไม้สกัดเนี่ยนะครับจริงแล้วเนี่ยต้องผ่านการผลิตที่มีลิขสิทธิ์เฉพาะเป็นสิทธิบัตรงานวิจัยการผลิตเกสรดอกไม้สกัดนะครับซึ่งจะต้องสามารถแยกสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้เนี่ยนะครับออกจากสารอาหารที่ค้นพบในละอองเกสรดอกไม้ได้ครับ ทำไม ละอองเกสรดอกไม้ถึงสารอาหารเยอะจังขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับในการสกัดละอองเกสรดอกไม้เนี่ยเริ่มมาจากการเตรียมดินครับต้องผ่านการปลูกพืชหมุนเวียนก่อนนะครับต้องผ่านการปลูกพืชสามชนิดด้วยกันนะครับข้าวโพดข้าวสาลีแล้วก็ถั่วเหลืองครับเมื่อไหร่ที่ดินมีการปลูกพืชหมุนเวียนสำหรับพืชสามชนิดแล้วเนี่ยทำให้ดินเนี่ยมีความสมบูรณ์ครับมันจะยิ่งทำให้ตัววัตถุดิบเราหรือว่าตัวข้าวไรเนี่ยนะครับสามารถคงคุณค่าสารอาหารครบถ้วนไว้ได้ครับเมล็ดของข้าวไรที่ใช้ในการเพาะปลูกเนี่ยจะเป็น non จี เอ็ม โอ rye grass extract เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถเคลมได้ว่าเป็น non จี เอ็ม โอ เอ่อการเพาะปลูกเนี่ยจะไม่มีการใช้ปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับจากการที่เรามีการเตรียมดินมาอย่างดีจากการเพาะปลูกครับแล้วก็ในหนึ่งปีเนี่ยจะมีช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวไรได้แค่สามสัปดาห์ครับคือช่วงเมษาถึงพฤษภาเท่านั้นเองแล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่เราปลูกพืชหมุนเวียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยละอองเกสรดอกไม้กว่าจะได้สารอาหารมาเนี่ยมันมีขั้นตอนกระบวนการที่ใช้เวลาครับพอเราได้ละอองเกสรไม้จากการเก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับจะต้องเข้าเครื่องจักรสกัดเกสรดอกไม้ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะครับแล้วก็ต้องเป็นเทคโนโลยีที่สามารถแยกสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้เนี่ยออกจากสารอาหารที่ค้นพบในละอองเกสรดอกไม้ได้ ละอองเกสรดอกไม้ที่ปราศจากสารตกค้างนะครับแล้วก็สามารถคงคุณค่าสารอาหารไว้ได้นะครับจะจดอยู่ภายใต้ละอองเกสรดอกไม้โปรตีน จี หกสิบ ละอองเกสรดอกไม้โปรตีน จี หกสิบสาม ละอองเกสรดอกไม้โปรตีน จี บี เอ็กซ์ ครับในแต่ละตัวก็มีความแตกต่างกันครับเช่นโปรตีน จี หกสิบ นั้นจะเป็นละอองเกสรดอกไม้ที่ละลายในน้ำได้นะครับส่วนโปรตีน จี บี เอ็กซ์ จะเป็นละอองเกสรดอกไม้ที่ละลายในไขมันครับส่วนละอองเกสรดอกไม้สกัดโปรตีน จี หกสิบสาม ก็คือการนำโปรตีน จี หกสิบ กับโปรตีน จี บี เอ็กซ์ นั้นมารวมกันเลยกลายเป็นโปรตีน จี หกสิบสาม ครับ เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ต้องการดูแลตัวเองในระดับเซลล์ครับโดยเฉพาะปัจจุบันนี้โรคร้ายมักจะเกิดจากภาวะเซลล์เสื่อมต่างๆครับไม่ว่าเป็นการแบ่งตัวผิดปกติของเซลล์การเติบโตผิดปกติหรือแม้แต่เซลล์ที่ทำร้ายร่างกายตัวเองสารอาหารที่รับในละอองเกสรดอกไม้โปรตีนครับ จะมีส่วนช่วยทำให้เซลล์มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นมีความสมดุลลดความเสี่ยงของเซลล์โตผิดปกติ ซึ่งสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เซลล์นั้นเนี่ยกลายเป็นเซลล์โรคร้ายขึ้นได้ครับ สำหรับทุกท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ครับสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่สำนักงานใหญ่พญาไทสาขาในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ สาขาครับเรามีสาขาอยู่ที่ต่างประเทศครับสาขาเวียงจันทร์สาขาปักเซครับในสปป.ลาวแล้วก็กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับอีกทั้งทุกท่านยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์ขอคำแนะนำจากตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศครับ